ปุ๋ยเป็นคนที่ทำงานกลางแดดกลางแจ้งตลอดค่ะแล้วยิ่งเวลาเจอมลภาวะต่างๆผิวหน้าต้องการการปกป้องไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดเอยหรือว่าครีมบำรุงเอยและยิ่งตอนนี้นะคะปุ๋ยอายุเข้าจะใกล้เลขสามขึ้นทุกทีแล้วผิวหน้าต้องการการฟื้นฟูการบำรุงค่ะเลยอยากได้ครีมกันแดดดีๆนะคะที่แบบตามที่ตัวเองต้องการเลยในสเปคเลยก็คือเป็นกันแดดตัวที่กันแดดได้สูงสุดจริงๆแล้วก็บำรุงผิวไปในตัวด้วยนะคะแต่วันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าหาเจอแล้วแล้วหายากมากจริงๆกว่าจะเจอตัวนี้ก็คือนี่เลยผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ PureClair ตัวนี้เลยซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นครีมกันแดดที่เป็นเนื้อครีมสีขาวของแท้ของครีมกันแดดต้องเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้แหละแล้วก็ตัวนี้เขาไม่ผสมรองพื้นเลยนะคะเพราะเขาอยากคงประสิทธิภาพของครีมกันแดดตัวนี้เอาไว้นั่นเองและเขาก็ยังมีส่วนช่วยบำรุงผิวหน้าไปในตัวด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับตัวที่ปุ๋ยต้องการมากๆนะเพราะว่าตัวปุ๋ยเองทำงานกลางแดดกลางแจ้งเจอมลภาวะต่างๆผิวหน้าพังมากๆค่ะและที่สำคัญตัวนี้สามารถปกป้องผิวหน้าของเราด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 ไปเลยถือได้เลยว่าเป็นสี่บวกที่ปกป้องผิวหน้าของเราได้อย่างสูงสุดจริงๆ
ที่ปุ๋ยเลือกใช้ครีมกันแดดตัวนี้นะคะเพราะว่าเขาผ่านการตรวจสอบประสิทธิภาพและคุณภาพทุกขั้นตอนในประเทศเกาหลีแล้วค่ะและยังได้รับมาตรฐาน ซี จี เอ พี และ ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งศูนย์ ด้วยนะคะและยังไม่ใส่สารที่ไม่พึงประสงค์อยู่ในครีมด้วยไม่ว่าจะเป็นพาราเบนแอลกอฮอล์หรือว่าสารสเตียรอยด์และสีต่างๆนั่นเองค่ะและที่สำคัญเลยตัวนี้นะคะเขายังมีส่วนผสมค่ะที่จะเป็นสารสกัดบำรุงผิวไม่ว่าจะเป็นวิตามิน อี ที่จะให้ความชุ่มชื้นนะคะผิวไม่แห้งตึงแล้วก็ลดริ้วรอยก่อนวัยด้วยและยังมีไนอาซินามายนะคะให้ความกระจ่างใสต้านอนุมูลอิสระอะดีโนซีนที่จะให้ความเพิ่มพลังแก่ผิวของเราแล้วก็ซ่อมแซมผิวของเราให้แข็งแรงด้วยและยังมีโพรสต็อปนะคะที่จะเป็นตัวที่ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นฝุ่นขนาดเล็กไม่ให้เข้าแทรกซึมสู่ผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใช้แล้วผิวไม่มันหน้าไม่วอกไม่เทาไม่ลอยแน่นอนเกลี่ยง่ายแถมไม่เป็นคราบผิวหน้ากระจ่างใสทั้งวันด้วยค่ะ
คุณภาพดีเกินราคาแน่นอนนะคะแล้วก็สามารถสวยได้สามารถมีผิวหน้าดีได้ในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจลองไปหาซื้อกันดูค่ะเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกเลยว่าคุณภาพของเขาอัดแน่นเต็มหลอดแน่นอนแล้วก็เห็นผลดีจริงๆนะคะใช้แล้วเนี่ยต้องกลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอนและตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูแล้วกันนะคะ